สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีอะไรดีๆจะมาแนะนำอีกแล้ว แต่ก่อนจะแนะนำนะคะ ขอบ่นก่อนนิดนึง คือว่าเมื่อวันก่อนเนี้ยเคยไปซื้อ power bank มาตัวหนึ่งที่ท้องตลาดเนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาเพราะว่าแบบเห็นว่ามันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากได้อยากเอามาใช้ ก็พอเอามาใช้เสร็จแล้วรู้สึกมันไม่โอเคเลยอ่ะ เพราะว่าใช้เสียบเล่นเกมฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กระตุก แล้วพอชาร์จแค่ไม่กี่รอบอะแบตก็หมดซะแล้ว แต่ก็ทำไงได้ซื้อมาแล้วก็ต้องทนใช้ไป แต่ตอนนี้มีสินค้าดีๆจะมาแนะนำนี่ power bank เอฟ วัน จะบอกว่ามันเจ๋งมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะคะว่ามันเจ๋งแค่ไหนเนาะก่อนอื่นนะ เดี๋ยวจะเปิดเพลงจากโทรศัพท์ให้ฟังก่อนนะคะ ลองฟังเสียงของมันดูนะ
ความรักที่ทำให้ตัวฉัน
ยังยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองเสียบกับเจ้า power bank ดูนะคะ
ความรัก
แล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงนะว่ามันต่างกันแค่ไหนเนาะ
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักที
ถ้าแบบว่าเล่นๆไปฟังเพลงเป็นคนชอบฟังเพลงใช่ไหมคะ แล้วถ้าแบบแบตมันจะหมดอ่ะ ชาร์จแบตได้ด้วยนะ มันเจ๋งจริงใช่ไหมฟังเพลงก็ได้ชาร์จแบตก็ได้
จะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุข
นี่ดูชาร์จแบตได้จริงๆนะ เห็นไหม ชาร์จแบตได้ฟังเพลงก็ได้ด้วย แล้วก็ถ้าถ้าใครนะคะแบบเป็นอยากเล่นเกมใช่ไหมไม่อยากฟังเพลงเล่นเกมก็ได้ เดี๋ยวจะเล่นเกมให้ดู
ฉันก็ไม่ยอม
แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเล่นเกมให้ดู นี่นะคะที่มันทำได้นะ ที่มันเล่นเกมชาร์จแบตไปได้ คือว่าไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเล่นเกมแล้วแบบมันจะแบตหมดอะไรเงี้ยเพราะว่านี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังติดเกมอืมเพราะเจ้า power bank ตัวนี้นะคะเขามีจ่ายไฟได้ถึงสองรูคือเนี่ยเป็นที่ชาร์จก็ได้ แล้วก็เป็นที่แบบเปิดลำโพงไว้ฟังเพลงอะไรก็ได้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะแบบหาของไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเจ้า power bank เอฟ วัน เนี่ยช่วยคุณได้นะคะ นี่มันมีไฟฉายเห็นไหมมันเจ๋งใช่ไหมล่ะมันมีความจุนะคะ เจ้า power bank ตัวนี้มีความจุ แปดพันหกร้อย แล้วก็นี่ถ้าเป็นชาร์จไอ้เจ้าเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ชาร์จได้ถึงสี่ครั้งและเต็มเร็วมากด้วย ถ้าเป็นเครื่องเล็กนะ สิบสอง ครั้ง เครื่องกลางได้หกครั้งค่ะ เครื่องใหญ่นะชาร์จได้ตั้งสี่ครั้งเลยนะคะเนี่ยมันคุ้มมากจริงๆ เห็นไหมคะว่ามันมีหลายสีด้วยน่ารักมากๆเลย มีสีฟ้าสีชมพูชอบมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะ หามาใช้กันนะมันคุ้มจริงๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย